ารย์สะกดให้ฟังแล้วกัน โครัมปะนา ระวะกะมะ ขะมะทัตทะยะ ขัง อ่านได้ไหมครับ อ่ะชัดๆเป็นอย่างนี้แล้วกัน ขันตี สุทันตะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเต ชะสา ภวะตุเม ชะยะมังคะลานิ นะครับ เวลานักศึกษาทำเนี่ยนะครับ แบบฝึกหัดเนี่ย ให้นักศึกษาเนี่ย ทำเครื่องหมายไว้ที่พินทุก็ได้ หลักเกณฑ์มีอยู่แล้ว นะครับ ตรงเครื่องหมายพินทุนั่นคือ ตัวสะกด และตัวที่ถัดจากตัวสะกด จะต้องเอาลงไปเป็นตัวเชิง จำได้ไหมครับ สระเอสระอาสระอีสระอีไว้กับตัวสะกด สระอุสระอู เอาลงไปเป็นตัวเชิง โอเคไหมครับ นักศึกษาอาจจะดูในแบบฝึกหัดนะ อาจารย์จะไปเปิดดูให้นักศึกษาดูเฉลยอุ้ย สองบทเนี่ยแหละนะครับ แล้วที่เหลือให้เป็นแบบฝึกหัด ของนักศึกษา นะครับ พุทธะ พุทธะอ่านอ่านได้ไหมครับ พุทธะอะไรครับ ชัยยะมัง คาถาเห็นไหมครับคาถาอยู่นี้ พาหุง โอเค เห็นไหมครับ พาหุง นักศึกษาก็ดูเทียบ จากในแบบฝึกหัดหน้าอะไรนะเจ็ดสิบหกใช่ไหม อาจารย์ก็เฉลยให้ดูสองสองบทนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าอาจารย์ส่งไปแล้วนักศึกษาถ้าทำแบบฝึกหัดก็ เอาไว้ตรวจ นะครับ ถ้าเป็นลอกมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ <laughs> ฝากไว้แล้วกัน เห็นไหมครับ พาหุงอุ้ย เราไม่เห็นเครื่องหมายพินทุ แล้วนักศึกษาสังเกต นะครับว่า ตัวเชิงที่มีอยู่แต่ละบรรทัดเนี่ย เห็นไหมครับจะมีอยู่แค่นี้ ถ้าเราอ่านเนี่ย แปลว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนตัวเชิงเนี่ยแปลว่าเป็นตัวสะกด ถูกไหมครับ และถ้านักศึกษาไปดูเทียบ กับแบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบเก้าเนี่ย นักศึกษาก็ลองดูนะว่า ตรงที่เป็นตัวเชิงเนี่ย มันคือตรงตำแหน่งที่อยู่ถัดจากเครื่องหมายพินทุไปนั่นแหละ พอเข้าใจนะครับ พาหุง สหัสสะ มะพินิม มิตะสาวุทันตัง โอเคเนาะ ครี เห็นไหมนี่เป็นตัวเชิง ครีเม ขะลัง อุนี่ สระลอย อุทิ นะเพราะตรงนี้เราไม่เห็น ตัวเชิง จะต้องอ่านเรียงไปอย่างนี้เลย อุทิตะโค ออกเสียงโอถูกไหมขอระฆังสระโอเพื่อง่าย อุทิตะโคระสะเสนะมารัง ถ้าไม่เห็นพินทุ ดูตามแบบหัดไปนะครับแบบหัดหน้าเจ็ดสิบเก้าใช่ไหม ตรงนี้ไม่มี ไม่มีพินทุประการใดเลยเห็นไหมครับ จะต้องเขียนเรียงกันไปเลย ไม่มีตัวเชิงใดๆทั้งสิ้น นักศึกษาก็สังเกตแล้วกันนะครับ เขียนด้วยตัวเต็มเรียงไปเลย เห็นไหมครับ แล้วก็ถือว่าไม่มีตัวสะกดถูกไหมครับ อุทิตะโคระสะเสนะมารัง ทานา ทิธรรมพอเราเห็น ตัวเชิงปั๊บ ตัวข้างบนเป็นตัวสะกด เสมือนมีพินทุอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทานาทิธรรม มะวิทินา ชิตวา มุนินโท นะครับ ตันเต เห็นไหมครับสระเอเนี่ย จะอยู่กับตัวสะกด เห็นไหมครับ ตัวเชิงอยู่ตรงไหนตัวข้างบนเนี่ยคือตัวสะกด ตันเต ชะสา ภะวะตุเต ชะยะ มัง พอเราเห็นตัวเชิง เห็นไหมครับชะยะมังคะลานิ อ่าเอาอีกบทหนึ่ง มาราติเร กะมะพิ ยุต เห็นไหมครับพอเราเห็นตัวนี้ ชิตะ สัพพะรัตติง เทียบกับหน้าเจ็ดสิบเก้าไปนะ โครัมเนี่ยพอเราเห็นตัวเชิง โครัม ปะนา ระเนี่ยรอจุลานะ ลาวกะ มัก พอเราเห็นตัวนี้ นะครับมักขะ มะ ตรงนี้ เราเห็นเป็นโทเป็นโท เห็นไหมครับ โครัมปนา ระวะกัมมะ ขมทัตทะยะขัง สากดูเทียบกับ บาลีในหน้าเจ็ดสิบเก้า ขันตีตรงเนี้ยเห็นตัวเชิงปั๊บ ข้างบนเป็นตัวสะกดทันทีนะครับสระอี อยู่กับตัวสะกดขันตี สุทันเพราะเราเห็นตัวนี้ สุทันตะ วิธินา ชิตวา มุนินโท เห็นไหมครับ นอหนูตรงนี้ต้องเป็นตัวสะกดทันทีเลยเพราะเราเห็นตัวเชิง เห็นไหมครับ เอ อาร์ ออกเสียง โอ มุนินโท ตันเต สระเอ อยู่กับตัวสะกด นะครับ ตันเต ชะสา ภะวะตุเต ชะยะ มัง คะลานิ โอเคเอาเป็นว่านะครับที่เหลือนะครับ บทที่สาม ไปถึง ทั้งหมดเลยถึงบทที่แปดนะครับของหน้าเจ็ดสิบเก้า หรือว่านักศึกษาไปฝึกเขียนทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าถ้าอาจารย์ส่งเฉลยไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปดูนะครับแล้วเอาไว้เทียบ ว่าว่าเรา ถูกไหมตรงไหมอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับ โอเค เหลืออีก สองนาที นักศึกษามีคำถามประการใดบ้างครับ มีไหมครับ หรือว่าต้องไปทบทวนก่อนโอเคอย่างนั้นละกันนะเพราะว่าบางทีก็ ตั้งตัวไม่ทัน นะครับ โอเคเข้าใจกันอยู่นะครับก็ ลองมาทำแบบฝึกหัดตามที่ว่านะครับแล้วก็สอบถามอาจารย์ได้ตลอด นะครับสงสัยตรงไหน นะครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับว่า อย่าไปลอกถ้าเกิดว่าส่งเฉลยไปแล้วนะอาจารย์จำไม่ได้ส่งมาหรือยัง นะครับ เอาไว้เทียบ เท่านั้นเองว่าโอเคไหม นะครับ ก็ก็ฝากไว้ละกัน ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเฉลยแล้วก็ ก็จะมีแบบฝึกหัดแต่อาจารย์ก็จะเฉลยในห้องนั่นแหละนะครับ เขียนคำบาลี จากอักขระขอมเขียนสลับกัน นะครับ ให้พระคาถาชินบัญชรไว้หน้าถัดไปนั่นแหละนะครับก็จะส่งเฉลยแล้วก็เอามาอธิบายอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวนักศึกษาไม่ได้แล้วเดี๋ยวเบื่อ <laughs> เอาให้เห็นเลยแล้วกันแล้วก็ ก็จะขึ้นเรื่องยันเลยนะ นะครับแล้วก็จะมียันพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยเป็นปฐมยันเลย นะครับ ถ้านักศึกษา มี เหล็กจานก็ เตรียมไว้กับ แผ่นทองเหลืองสำหรับจาน นะครับแต่ถ้ายังไม่มีก็ฝึกเขียนลงไปในกระดาษนั่นแหละครับ โอเคนะครับหมดเวลาพอดีเลยนะครับ ก็อาจารย์สิทธาก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับขอนักศึกษาทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ารย์
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ะ
สวัสดีครับ